สวัสดีครับ ผมบ่าวหัวดกเด้อครับ เนี่ยผมก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าอิหยังแหน่ ผมมาเว้าแหน่ก็อยากเว้าคือเพิ่นนะ แต่เว้าจั่งใดหน้าตามันก็บ่ค่อยได้ เบิ่งติล่ะ หน้าตาข้อยมันเป็นแบบนี้ เบิ่ง มันเป็นแปลกๆ เจ้าว่าบ่ เนี่ย แต่ข้อยก็สงสัยอยู่ว่าเป็นหยังคนทั่วไปเนี่ยเพิ่นเบิ่งหน้าตาเนี่ย เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือเว้าแต่ว่า เอ้า เนี่ย คิ้ว คิ้วเพิ่นก็ยังว่าคิ้ว แม่นบ่ ปากเพิ่นก็ยังว่าปาก หูนี่เพิ่นก็ว่าหู แต่ว่าบัดหม่องนี้เพิ่นคือว่าดัง มันดังหม่องใด ฮะ เนี่ยมันดังหม่องใด บางคนเพิ่นก็ว่าจมูก เนี่ย จมูก นี่ จมูกกับดังมันคือกันบ่ แต่คือเว้าบ่คือกัน บัดอย่างอื่นก็คือเว้าคือกันอยู่ แล้วเจ้าว่าจั่งใดเจ้าว่า หึ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเอิ้นแบบนี้ ก็เอิ้นกันมาจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าข้อยก็มีข้อสงสัยอยู่ว่า เป็นหยังมันคือเป็นดัง นี่ก็ฮูดัง แต่ฮู เนี่ยเพิ่นว่าฮูจมูก นี่จมูก นี่ฮูจมูก แต่ทางคนอีสานเพิ่นว่าดัง มันดังแฮงจนหนวกหูเลยบ่ เพิ่นคือว่าดัง หรืออิหยัง บ่เข้าใจ พี่น้องเข้าใจบ่ ถ้าเข้าใจซ่อยตอบข้อยแหน่ว่า เป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นดัง เนาะ มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอยู่ใด๋ข้อยว่า เจ้าว่ามันน่าสงสัยบ่ หึ เอ้า มื้อนี้ก็ลองมาเว้าเรื่องดังนี่ล่ะว่า อยากสิถามผู้ฮู้นี่ล่ะ ว่ามันเป็นมาจั่งใด เพิ่นคือเอิ้นดัง อันนี้ก็เอิ้นจมูกนะ ลองตอบผมแหน่ ลองบอกให้หายสงสัยแหน่ว่าเป็นอิหยังเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่เด้อกับบ่าวหัวดก สวัสดีครับ